เป็นมวยหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยคุณรัชนกชนะแต้มเพียงชนะแต้มเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยมันก็กินพื้นที่อะไรได้เยอะ
ดูดูเนื้อหาเขาก็พาดมาคล้ายๆกันเล่าพฤติกรรมเขาเรียกว่าหาเทคนิคในการที่จะเปิดโปงบทบาทของผู้กองธรรมนัสโดยผ่านตัวละครก็คือคุณกันและเพื่อเชื่อมโยงว่าคุณกันเนี่ยก็คือเด็กของคุณธรรมนัส
เออนี่เขาเขาก็ชื่นชมกันนะเขาไม่ได้ใช้คำที่มีการว่ากล่าวอะไรกันเลยนะเออเป็นไง
อืมก็ทันกัน
เขาเรียกว่าแฉกระทบชิ่ง
อืม
อ่าแล้วเขาก็เอาตัวละครแบบคุณกันซึ่งเป็นที่สนใจของสังคม
อืม
อ่าเป็นอินฟลูอยู่ตอนนี้
ค่ะ
อ่าแล้วก็มาพาดพิงไปถึงคุณธรรมนัส อ่าแล้วก็ใช้เทคนิคทางภาษาทางคุณไม่สามารถที่จะฟ้องคดีได้
เออ
อ่าเหมือนกันเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้อ่าบรรยายไปอ่าโดยให้เห็นว่า
ค่ะ
คุณกันจอมพลังเนี่ยกับผู้กองธรรมนัสเนี่ยเขาสนิทกันอ่าเพราะมีรูปถ่ายด้วยกันอะไรกันแล้วก็ผู้กองธรรมนัสก็พูดมาโดยตลอดนี่น้องคนสนิทอย่างง้นอย่างนี้อ่าแล้วก่อนแล้วหลังจากก่อนจากนี้ก็สำนักข่าวอิสราก็พาดหัวว่าบริษัทของคุณกันได้งานของกระทรวงอะไรเนี่ยเท่าไรเนี่ยคือ
ค่ะ เออ ค่ะ
ไอเจตนาของ
ไอ
ไอ้เนี่ยเพื่อที่จะเออคือเรื่องของเรื่องคือเปิดโปงให้แบบดูเนียนๆแล้วเพื่อชี้ให้เห็นว่าสองคนเนี้ยอ่าเป็นพวกกัน
ค่ะ
เเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมนัสเป็นคนอย่างไรก็ กันก็เป็นคนอย่างนั้นแหละเพราะมันคนเช่นไรมันก็คบคนเช่นนั้นอะไรเนี่ยก็น่าจะความหมายประมาณนี้
เออ
เออ
นี่เขาก็เขาโอ้โหอ่านแล้วแบบอืมพอได้นะเออเออ
เอาก็คลาสสิกนะผมว่าเออเขาโต้กันแบบคลาสสิกพาดพิงแฉกันแบบเขาเรียกแฉกันแบบคลาสสิกเหน็บแนมแกมประชด
แล้วก็ได้กระแส
อ่าใช่
แล้วก็ได้กระแสให้คนสนใจเรื่องนี้เพราะจริงๆพรรคประชาชนเขาอยากให้จัดการประเด็นเรื่องของ
ใช่ใช่
คอลเซ็นเตอร์ แหละคุณโรมรังสิมันต์โรมก็มีการอภิปรายเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนแถลงนโยบายของสภาแล้วให้จัดการถูกไหมฮะเออจะได้ผลไหมอาจารย์มาวิชิตดูแล้วเนี่ย
คือมันก็คงเป็นวิวาทะกันไปกันมาคุณเมย์ก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
คุณไอซ์รัชนกเนี่ยถ้าเป็นแบบสำรวจคือก็ติ๊กถูกทุกช่องอ่ะ <laughs> คือติ๊กถูกทุกประโยคเขาพูดอะไรมาเนี่ยคน
ค่ะ
เอาคนดูนะคนฟังก็ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกนะครับ ส่วนคุณกันเนี่ยก็ใช้ชั้นเชิงคือตั้งฝ่ายต่างใช้ชั้นเชิงว่าคือการขีดเส้นการมีระยะห่างมันไม่ใช่ผมคนเดียวที่สนิทคนอื่นก็ได้ทำไมอะไรเงี้ยคือย้อนคือพยายามปัดตัวเองให้ออกจากกับในสิ่งที่ถูกแรงถาโถมจากคำถามคุณรัชนก
อืม
แต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นเป็นเป็นมวยหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยคุณรัชนกชนะแต้ม
ค่ะ
นะครับนะจะชนะแบบเอกฉันท์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือต้องชนะแต้มอาจจะไม่ถึงน็อกได้แต่เพียงชนะแต้มในทางการเมืองเนี่ยมันก็กินพื้นที่อะไรได้เยอะ
อืม
นะครับเพราะว่าเอาละส่วนหนึ่งคนที่เป็น เอฟ ซี ก็เห็นความคุณูปการที่คุณกันไปทำนะฮะ ซี เอส อาร์ ไปช่วยไปจิตอาสาให้กองทัพในเรื่องการในพื้นที่ชายแดนเนี่ยอันนี้คนเขาแยกแยะได้เขารู้
เออคุณกันก็ทำเยอะนะ
ทำเยอะมากนะให้คำชื่นชมให้การสนับสนุนแต่
ค่ะ
อีกไม่น้อยที่คนรู้ว่าคุณกันมาถึงจุดนี้หรือสายสัมพันธ์ที่มีกับผู้กองเนี่ยนะครับมันมันลึกซึ้งดื่มด่ำคนไทยก็เห็นก็รู้แต่ก็แยกแยะเป็นเหตุเป็นผล
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่คุณรัชนกเห็นว่าศักยภาพคุณกันถ้าทำได้มาเอาความร่วมมือเนี่ยนะครับก็ก็คือเหมือนว่าคือ เชิญเชิญมามาร่วมงานในการในเรื่องการจัดการสแกมเมอร์เนี่ยนะครับผมคิดว่าก็คืออันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคการตอบเทคนิคทางภาษาที่คุณกันเนี่ยก็สามารถด้วยผมคิดว่าถ้าโต้ตอบคุณไอซ์ได้แบบนี้ได้เนี่ย คำตอบมันก็ยังไม่ยุติเสร็จสิ้นไปหรอกว่ามันจะจบกันตรงไหนนะเริ่มมาก็ต่อไปเริ่มมาก็ต่อไปมันก็คงเป็นความสะใจแต่ว่าขณะเดียวกันคะแนนมันก็จะได้คือความนิยมความชัดเจนก็จะได้ไปกับคุณรัชนกเอง
ค่ะ
นะครับ
ล่าสุดที่โต้มาต่อไปโต้มาต่อไปที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะคะล่าสุดคุณไอซ์บอกพี่อย่าเอาทัวร์มาลงไอซ์นะกลัวแล้วค่ะตอนนี้ใครมีเรื่องพี่กันไม่ได้เลยจะโดนถล่มหนักมากบางทีถึงกับมีขบวนการตามล่าตัวมาทำร้ายร่างกายไอซ์ไม่อยากพบเจอชะตากรรมแบบนั้นทุกวันนี้ก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว แสบนะคุณไอซ์
คือไอ้เอาคุณดูว่าแต่พื้นที่ที่ไอ้โพสต์เนี่ยนะสาธยายรายละเอียดหมดเลย ซึ่งกันก็ตอบได้แค่ว่าเออทำไมมาจอดที่ผมไปหาคนนู้นนี่เนี่ยสั้นมาคือเอา ไอ้ได้กำไรมากกว่า
เออ
อ่าแล้วเขาเขากินสองกินสองต่ออ่ะ
ค่ะ
อ่าฟาดไปที่กันแล้วก็เป้าหมายหลักเขาไปที่
เออ
คุณธรรมนัสไง
แบบนี้เขาล็อกเป้าคุณธรรมนัสนะพี่
อ่าคุณธรรมนัสเนี่ยก็เปิดธรรมนัสดูดูเนื้อหาเขาก็พาดธรรมนัสคล้ายๆกันเล่าพฤติกรรมของผู้กองธรรมนัสอ่า
ค่ะเก่ง
หาโอกาสเขาเรียกว่าหาเทคนิคในการที่จะเปิดโปงผู้กองประวัติผู้กองธรรมนัสบทบาทของผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
ใช่ไหมนะโดยผ่านตัวละครก็คือคุณกันแต่เพื่อเชื่อมโยงว่าคุณกันเนี่ยก็คือเด็กของคุณธรรมนัส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสได้คุยกับคุณธรรมนัสก็คุยกับลูกน้องคุยกับคุณกันนี่แหละ แล้วคุณกันตอนนี้ก็อินเป็นอินฟลูอยู่
อืม ค่ะ
คนก็สนใจเพราะฉะนั้นข่าวมันก็เลยเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาไง
อืมต้องให้ความเป็นธรรมคุณกันหน่อยคุณกันบอกว่าเรื่อง call center ผมทำมาตั้งนานแล้วนะมีคนบอกคุณแต่คุณปั่นคุณแซะแล้วทำไมต้องแซะผมผมเป็นประชาชนไม่ใช่สส แล้วผมเนี่ยเคยยกเลิกงานไลฟ์ผมรวมกว่า หกแสน กว่านักการเมืองไม่เคยมารับผิดชอบสิ่งที่ผมทำนะครับแทนที่ผมจะได้เงินเอาเอาเงินตรงนี้ไปช่วยชาวบ้านที่ลำบากกลายเป็นประชาชนอย่างผมได้รับผลกระทบจากความอยากมันของนักการเมืองสีส้มแบบนี้มีใครรับผิดชอบครับการเมืองอย่าลากผมไปยุ่งเพราะพวกคุณไม่เคยมารับผิดชอบเออนี่คุณกันก็แซะกลับด้วยเหมือนกัน
ไวฮะทันกันเขาทันกัน
ต้องรอแล้วแหละว่าหลังจากนี้จะจบยังไงที่ว่าน่าจะมีการตอบโต้ไปตอบโต้มาแบบนี้แต่อย่างที่ว่าคุณไอซ์ก็ได้เปรียบตรงที่ได้มีการเล่าเรื่องในสิ่งที่อยากจะพูดนะนะอ่ะพี่เทพไทยคะก่อนเราจะจากกันไปเนี่ยพี่เทพไทยคิดว่า
ใช่
รัฐบาลเนี่ยน่าจะเจอปัญหากระแสแบบนี้จะอยู่ได้ครบเทอมสามสิบเอ็ดมกราไหมหลังจากที่พี่เคยบอกว่าไม่น่าจะอยู่เกินอภิปรายไม่วางใจ
คือเอาอย่างนี้เลยว่าตอนนี้ถ้าอารมณ์คนนะ กับรัฐบาลนี่นะจากเมื่อก่อนนี่ก็คนเขาก็คาดหวังว่าโอเคคุณอนุทินมาก็น่าจะ ดีกว่ารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊ง และพอสักพักหนึ่งตอนนี้ก็จับอารมณ์ความรู้สึกของคนคนก็ไม่ได้ดังใจอ่ะคุณอนุทินก็ยังไม่ได้ไม่ได้ชนะใจเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็
ค่ะ
ก็คงจะ กระแสก็คงจะไม่ดีขึ้นแต่ว่าผมว่าคุณคุณอนุทินก็คงรู้แล้วแหละดูจากดูจากการ การผ่าน ร่างรัฐธรรมนูญเมื่อวาน ก็เห็นว่า ฝ่ายสีน้ำเงินเนี่ยพยายามเอาใจส้มเต็มเต็มที่นะ เพราะอะไรเพราะว่าในถ้าดูอารมณ์การอภิปรายเนี่ยสวเนี่ยด่าร่างของส้มเนี่ยมากที่สุด
ค่ะ
แต่ว่าพอโหวตคนละเรื่องกันนะเออโหวตรับส้มแต่ไม่เอาเพื่อไทยนี่แสดงว่า เรื่องของอภิปรายก็อีกเรื่องหนึ่งโหวตก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะการโหวตที่แบบนี้ก็ต้องมีสัญญาณ
ค่ะ อืม
อะไรจากใครบางคนเพื่อให้เห็นว่าโอเคเอาใจกันหน่อยอ่าแล้วก็ไปหักพรรคเพื่อไทยใช่ไหมฮะเอ่อพอไปหักพรรคเพื่อไทยตอนนี้พรรคเพื่อไทยมันก็ก็ไม่ไม่ไม่สบายใจนะแม้ปีด้วยเขารู้อยู่ว่านี่มันเป็นเกมการเมือง
ค่ะ
เพราะพอเป็นเกมการเมืองเนี่ย แน่นอนที่สุดอะพรรคเพื่อไทยมันก็มารวมกับส้มเพื่อจะหัก อ่าเอาของส้มเนี่ยเป็นร่างหลัก และผมก็เชื่อว่า เป้าหมายเนี่ย ของร่างนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าน้ำเงินสวก็คงไม่ให้เมื่อเอาของส้มเป็นร่างหลัก
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะส้มคงเป็นร่างหลักเนี่ยส้มเนี่ยไม่บล็อกเรื่องหมวดหนึ่งกับหมวดสอง
ค่ะ
ถ้าหากว่าจะแปลยติห้ามแตะหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยนะผมว่าส้มก็ไม่ยอมเพราะมันก็เสียการเมืองของเขาอะนะ
อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าหากว่าไม่ล็อก ฝ่ายน้ำเงินเขาก็ไม่ยอม ผมก็เลยเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยนะ ไม่ถึงเดินไปไม่ถึงว่าจะมีกฎหมายนี้ออกมา แล้วก็แล้วหลังจากนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่า น้ำเงินโทษแดงนะ
ค่ะ
แดงที่เขาถูกหักแบบนี้เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะได้แล้ววันนี้
ค่ะ
เขาก็ไม่อยากได้ผมว่าเขาก็รอ ว่าได้มีแผลเยอะๆแบบนี้นะมีแผลเรื่องสแกมเมอร์มีแผลแบบนี้มาเยอะๆเนี่ย มันเหมาะที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจได้
อืม
เมื่อยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจได้เขาก็มีเสียงพอที่จะลงลงรายชื่อโดยไม่ต้องง้อใคร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นการแย่งชิงกันระหว่างสองพรรคคือพรรคแดงกับพรรคส้มในการยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าดูคุณเทงตอบคำถามของผู้สื่อข่าวว่าเรื่องการโยกย้ายข้าการเพื่อเตรียมการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
จะเอายังไง
ค่ะ
อาจจะอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมคุณเทงก็บอกถ้าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาบอกอาจจะทำแล้วก็แอบยื่นก็ได้ <laughs> แสดงว่า สองพรรคนี้เนี่ยช่วงชิงกันช่วงชิงการนำที่จะ ยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
ผมคิดว่ารอสถานการณ์เขาก็ต้องรอสถานการณ์แหละมันยังมีเวลาไงวันที่สามสิบเอ็ดนี้ปิดสมัยประชุมระหว่างปิดสมัยประชุมเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็ระหว่างนี้มันก็ต้องเตรียมยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ พอเปลี่ยนยติอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันที่สิบพอวันที่สิบสอง
ค่ะ
ธันวาจะเปิดสมัยประชุม ผมก็เชื่อว่าทั้งสองพรรคเนี่ยไม่รู้พรรคใดพรรคหนึ่งอ่ะอ่าผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะจองกฐินไว้ก่อนแล้วจะยื่น
อืม
พอยื่นปั๊บเนี่ยถ้ายติ ท่านประธานบรรจุในสภาปั๊บเนี่ยคุณคุณอนุทินก็ยุบสภาไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณอนุทินต้องดูก่อนทิศทางลม แว่วมาปั๊บก็ชิงยุบ
ยืนยันคำเดิมว่าอาจจะชิงยุบ
ยุบ ใช่ผมก็เชื่อว่าชิงยุบ
เปิดสมัยประชุมเมื่อไหร่นะคะพี่
วันที่สิบสอง
ธันวาคม
ธันวาคม
เอออันนี้เท่าถ้าเล่าที่พี่เทพไทยพูดเมื่อสักครู่นะคะเอาผลการลงมติการแก้รัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ออกมาหน่อยซึ่งจริงๆอาจจะทำให้เห็นนะว่าเสียงในการรวบรวมอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจะยุบหรือไม่ยุบนะพี่จะจะเขาเรียกว่าอะไรจะ ยุบสภาหรือไม่ยุบสภาสำหรับนายกเพราะว่าเมื่อวานนี้มีสามร่างใช่ไหมคะก็คือร่างรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนของพรรคภูมิใจไทยของเพื่อไทยในรอบแรกเนี่ยพรรคเพื่อไทยตกไปถูกไหมคะพี่สวเนี่ยเขาโหวตให้ทางด้านของพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย เออแล้วก็ผ่านไปสองร่างแต่ไอตอนที่จะเอาร่างไหนเป็นร่างหลักเนี่ยวิตื่นเต้นมากนะ เท่ากันสองร้อยเก้าสิบเสียงก่อน ถูกไหมคะแนนเข้ากันสองร้อยเก้าสิบเสียงระหว่างพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยเสร็จถึงขั้นต้องโอ้โหโวยวายกันในที่ประชุมสภาแล้วก็ต้องมาขานชื่อกันใหม่แบบเปิดเผยรายชื่อ สุดท้ายเนี่ยเอ้ยตอนแรกภูมิใจไทยชนะไปก่อนถูกไหมพี่ตอนที่นับคะแนนได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนแล้วมีคนมาขานชื่อเพิ่มทีหลังเพราะว่ามาไม่ทันภูมิใจไทยชนะไปน่าจะสักห้าเสียง
ใช่ใช่ห้าเสียง
อ่าห้าเสียงเสร็จแล้วพรรคส้มเขาก็โวยวายเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวต้องนับคะแนนกันใหม่ก็ตีกันจนกระทั่งสุดท้ายอ่ะนับคะแนนใหม่แบบขานรายชื่อ พรรคส้มชนะ
ใช่
สามร้อย
สามร้อยพอดีสามร้อยต่อต่อสองร้อยแปดสิบเจ็ด
ต่อแปด แปดเจ็ดสองแปดเจ็ด
อ่า สามร้อยต่อสองร้อยแปดสิบเจ็ด
ใช่
ชนะกันไปสิบสามคะแนน
อืม
เป็นกลายเป็นว่าพรรคประชาชนเป็นร่างหลัก
ใช่
ซึ่งหลายคนเซอร์ไพรส์มากว่าเฮ้ยเป็นร่างหลักได้ยังไงแต่พี่เทพไทยก็บอกเมื่อกี้บอกว่ามันน่าจะไปไม่รอดน่าจะมีการแก้ไขอะไรเนี่ยแหละ
อืมอืม
เออ
ก็มีการแปรยติอยู่แล้ว
เออในชั้นกรรมาธิการ
นะ ใช่ใช่
ค่ะแล้วคราวนี้ไอเสียงที่กลายเป็นว่าเพื่อไทยมาช่วยโหวตให้พรรคส้มเป็นร่างหลักเนี่ยมันจะกลายเป็นความเสี่ยงของพรรคภูมิใจไทยว่าถ้าเกิดเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมาเนี่ยถ้าสองพรรคนี้เขารวมกันอย่างที่ว่าจริงยุบสภาหนีดีกว่าไหมอาจารย์วิชิต
อ่าเรื่อง
อ่ะ
กรณีเรื่องจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาเดี๋ยวค่อยว่ากันคือ
ค่ะ
step ผมผมอ่านอย่างนี้นะครับว่า ผมไม่แปลกใจถ้าส้มจะชนะในเรื่องของโหวตตรงนี้หนึ่งอย่างที่พี่เทพไทยบอกการเป็นการเอาใจซื้อใจให้พรรคประชาชนมีพื้นที่
ค่ะ
นะครับหรือเพราะว่าท้ายสุดเนี่ยคนก็เชื่อเหลือเกินว่าต่อให้ฉบับไหนหลุดไปเนี่ย การจะโหวตหรือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเสียงเสียงสวรรค์คือเสียงของวุฒิสมาชิก นะครับถ้าไม่ได้ตาม ตัวเลขที่ตามที่ต้องการเนี่ยก็ไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าจะผ่านนอกจากจะเอาใจพรรคประชาชนเนี่ยสิ่งหนึ่งคือการแปรยติหรือในเรื่องของหมวดหนึ่งหมวดสองคือพรรคประชาชนต้องการเข้าสู่กระบวนการประชามติใช่หรือไม่ ดังนั้นการลอมชอมการพบกันครึ่งทางว่าเอาละถ้าคุณไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองผมคิดว่าสภาส่วนใหญ่จะเอออไปได้เพราะว่าพรรคประชาชนต้องการเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการประชามติ
ค่ะ
ถ้าเข้าสู่กระบวนการประชามติได้หนึ่งแต้มทางการเมืองของพรรคประชาชนเครดิตย่อมได้ว่าเออเนี่ยผมสามารถกดดันหรือผลักดันแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นผลสำเร็จแม้ว่าเนื้อหารายละเอียดอาจจะไม่ครบตามที่ต้องการ ถ้าเป้าหมายปลายทางพรรคประชาชนวางไว้ตรงตรงเนี้ยอันนี้ลอมชอมคุยกันได้ไปได้แต่ถ้าบอกว่าห้ามยุ่งห้ามแปลอะไรสักอย่างเดียวเนี่ย อันนั้นอย่างที่ผมเห็นด้วยอย่างที่พี่เทพไทยว่าเนี่ยการจะยุบสภาหรือการไปก่อนกำหนดมีแนวโน้มเป็นไปได้